ສະບາຍດີເນາະທຸກຄົນເນາະ ຕອນນີ້ເປັນມື້ພິເສດແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ເປັນວັນເກີດຂອງໂມເອງເນາະ ກໍຊິພາຄອບຄົວ ພາຄອບຄົວເຮົາພາເຮົາມາເນາະ ມາໄດ້ມາກິນສຸກີ້ຢູ່ເນາະ ທີ່ວ່າເຮົາເວົ້າກັນໄວ້ເນາະ ທີ່ກ່ອນຄລິບໜ້ານັ້ນເນາະ. ນີ້ກໍຄືຄອບຄົວຂອງເຮົາເນາະ ແຕ່ມາກິນນີ້ກໍຄືອາຫານເນາະ ທີ່ເຮົາສັ່ງໝຽງເນາະ. ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍເນາະ ມີແຕ່ເດັກນ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າສະໝຸນເຮົາຫັ້ນນະ ເຮົາເປັນຜູ້ຮັບໃຊ້ວ່າຊັ້ນຊະ ນີ້ເປັນເລຂາຂອງເຮົາ. ນີ້ກໍຄືອາຫານເນາະທຸກຄົນ. ເອົ້າ ສີດ
ພໍແລ້ວ
ສຸກ. ວ້າວ ເຮົາສັ່ງໄວ້ເນາະ ເນາະ ມາ
ໄປເມື່ອ ແລ້ວເປົ່າແກ້ວ
ແຈ່ວຊີຟູດເນາະ ແຈ່ວຊອດເນາະ ຊອດພິກ. ຈຸ່ມມາຊິທຸກຄົນ ບໍ່ໄດ້ຕ້ອງແຊ່ມັນເນາະ ມັນສຳຄວາມອ່ອນມັນຊິໄປເບິດ. ອໍ ເອົາແຈ່ວຕົວໃດດີກ່ອນວະ ເອົາ ມີສອງຕອນເນາະ ດຽວເຮົາ ຕົວນີ້ເປັນແຈ່ວນີ້ຊະ ຊີຟູດເນາະ ລອງຊີມແຈ່ວຊີຟູດກ່ອນ. ແລ້ວມັນເປັນລົດຊາດແບບສົ້ມໆ ນິດໆ ຫວານໆ ມັນກໍບໍ່ສົ້ມແຮງເນາະ ມີກິ່ນແບບສະໝຸນໄພ ບັກພິກເຮົາ ບັກທຽມເນາະ ແຊບເນາະ ມັກໆ ສຳລັບແຈ່ວຊອດ ອັນນັ້ນ ແຊບເນາະ ແຕ່ວ່າສຳລັບໂຕໂມມັກຊີຟູດຫຼາຍກວ່າທຸກຄົນ ແຕ່ກໍແຊບຄືກັນ ມັນເປັນແບບຊອດແບບມີບັກພິກ ພວກນີ້ເນາະ ເຮົາຊິກິນຕອນຫຍັງດີວະ? ປາທຸກຄົນ ອ້າວ ປາໝູ ມັນໝູທີ່ໃສ່ເປັນນ້ຳຊຸບນີ້ຊະ. ທຸກຄົນ ສຸກເປັນທີ່ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ຕອນນີ້ເປັນຕອນປາ ປານີ້ຕ້ອງເຂົ້າກັບຊີຟູດທຸກຄົນ. ກອບ. ແຊບແບບ
มันมาทำไมที่อ่านหัวก็ลืมเลย
แล้วก็โทรศัพท์ไฟแล้วเนาะ
หอมที่หอมน้ำกันเลยหอมน้ำกันเลย
ที่หอมแม่
หอมอายเขา
หอมน้ำกันเลยหอมน้ำกันเลยหอม
อายเขา
หอมแม่เล็กหน่อยอ่ะหอมแม่
Happy birthday
To you Happy birthday
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดเด้อลูกเด้อ
เดี๋ยวก่อนเนาะ
อธิษฐานน่ะอธิษฐานน่ะบอก
เดี๋ยวก่อน
เทียนยังอธิษฐาน
เตรียมเตรียม
อ่
ไปหน่อยกันเรือเนาะ
อธิษฐานหน่อย
อู้เห็นกินไปเนาะ
เพลงไหน อ้าวมันขึ้นเมลเบิร์
โคตรแซ่บแซ่บ
บางคน
แตงโมอัน
มาก
กะหรี่เด้อ
ของจะตัวนี้ฮะ
ใจขอบใจ
มีก็เสียเชื้อมีก็ยังกระสับ
ใจเนาะ
ฮะ
อ้าวพ่อก็แม่ก่อน
เนาะให้พ่อกับแม่ก่อนเนาะ
อ้าว พ่อก่อน มันเย็นแต่ มาย่างมาบนโลกผัก
ไป อ่ะแม่บัดนี้ นี่หยิบแต่กล่องแม่เลย
สุขสันต์วันเกิดเด้อ
ของจริง
เนาะเวลากับผ่านไปเนาะกินแล้วก็อิ่มมาเนาะเราก็ต้องเลยเพิ่มของหวานทุกคนเค้กมันบ่พอเนาะต้องกระแลมเนาะนี่ก็คือทีมงานเฮาที่ว่ามานี่เนาะนี่ก็คืออ้ายเฮาเองเนาะ นี่ก็คือโรงเรียนนานๆเฮาเนาะ
ตัวมหามุนี
ฮะมันคิวเนาะก็ต้องแนะนำอิหยังแหน่ว่าอาหารเฮาต้องแซ่บอิหยังจั่งใด เนาะ มันเกิดโมเนาะเขาก็ต้องใจง่ายว่าซั่นซะ ว่า มาดีอย่างซะอุ้ยเว้าขี้โม้ เบิดแต่จังอันนี้ทุกคนกินจนเบิดแล้วเนาะ
หมดแล้ว
มันก็ลืมให้ทุกคนเบิ่งเนาะว่ามันมาจังได้กินจังได้สายเบิดก่อนนะ เป็นไฟ เนาะเหลือแต่เป็นไฟเบิด อ่ะกูมาดูนี่ยิงแถวโซ่กล่องนี่ นี่ โซ่กล่องนะนี่ นี่ เนาะก็จบคลิปเลยเนาะบ๊ายบายเนาะอย่าลืมเด้ออย่าลืมอย่าลืมอ่ะบอกเขากดไลค์กดแชร์ ลืมเนาะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ๊ง เป็นกำลังใจให้หมู่เฮ็ดคลิปต่อไปอ้าว